มนุษย์ทุกคนมีความเชื่อ แล้วความเชื่อนั้นจะส่งผลต่อพฤติกรรมต่างๆเต็มไปหมดเลย แล้วก็พอเด็กเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกว่ามีพลังทางเพศอยู่ พลังทางเพศเนี่ยมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าสนับสนุนความเชื่อ เพราะฉะนั้นคนที่มีพลังทางเพศสูงเนี่ยจะเป็นคนที่ผลักดันสิ่งที่ตัวเองเชื่อได้ดี จนทำให้ตัวเองอ่ะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเวลาพ่อกับแม่เนี่ยมีความเชื่อชนิดหนึ่งลูกมีความเชื่อชนิดหนึ่งแต่ลูกอ่ะทำไมวัยรุ่นถึงซึมเศร้ารู้ไหมเขากำลังมีแรงทางเพศที่มันรุนแรงมาก แต่เขาหาเงินยังไม่ได้ แต่พลังทางเพศมาแล้ว แต่พ่อแม่เนี่ยหาเงินได้ สิ่งที่พ่อแม่ทำคือไง ไปกดเขาประมาณว่าถ้าไม่ยอมลงโทษ ไม่ให้เงินไม่ให้ของไม่ให้อะไร แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ถ้าเขาสู้เขาก็เป็นเด็กไม่น่ารักเขาเราก็เกลียดเขา แต่ถ้าเขาไม่สู้เขาก็จะซึมเศร้า แล้วถ้าเราไปบีบเขามากๆ เด็กผู้หญิงบางคนจะเก็บตัวไม่ยอมสุงสิงกับคน จนทำร้ายร่างกายตัวเองหรือฆ่าตัวตาย เพราะอะไร เพราะแรงทางเพศเขาอ่ะมันมีแรงมาก แล้วถ้าเกิดเราพยายามกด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 โดยใช้วิธีการตำหนิทำให้เขารู้สึกผิดหรืออะไรก็ตามเนี่ยพ่อแม่หลายคนอ่ะจะชอบเลยนะ โดยเฉพาะพ่อแม่ที่รู้สึกผิดอ่ะจะชอบโยนความรู้สึกผิดนั้นอ่ะไปให้ลูก เพราะมันจะทำให้เราควบคุมเด็กได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นลูกเราเนี่ยเหมือนเป็นคนว่านอนสอนง่ายก็จริง แต่ลึกๆเนี่ยแรงอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เขามีโอกาสทำเรื่องที่เราห้ามเนี่ยเขาจะทำแล้วพอเขามาทำทีหลังเนี่ยเราเลยเกลียดเขาเพราะว่าเฮ้ยเราเราห้ามแล้วนะเรื่องนี้ เพียงแต่เขาไม่ได้อยากอยากตามเราแต่เราใช้อำนาจบาดใหญ่ในการควบคุมมันก็เหมือนสปริง แล้วก็พอเขามีโอกาสเขาก็ทำจนสุดท้ายก็ทะเลาะกันพอทะเลาะกันเสร็จกรณีที่มีปัญหากับเพศเดียวกันเนี่ยมันจะมีความก้าวร้าวรุนแรงซ่อนอยู่ แต่กรณีที่มีปัญหากับเพศตรงข้ามเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการหมดพลังไม่มีพลังถ้าผู้ชายก็จะติดยา แต่ถ้าผู้หญิงก็จะแบบไม่มีพลังในการเรียนหนังสือตื่นสายหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าเป็นมีปัญหากับเพศเดียวกัน ก็บางครั้งก็จะส่งผลให้เป็น แอล จี บี ที หรือเป็นโรคก้าวร้าวรุนแรง หรือไม่ก็ทำร้ายร่างกายหรืออะไรแบบนี้ใช้ความรุนแรงอยู่